สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและฝั่งลาวพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอ่อนสองศูนย์แล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้ตื่นสวยก็ได้นะเพราะว่าเป็นวันเสาร์เนาะบ่มีเรียนออนไลน์เนาะพี่น้องเป็นวันเสาร์เป็นวันหยุดเนาะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้เดี๋ยวจะพาไปหานข้าวเปียกไกลๆบ้านเนาะเพราะว่าสิหิวแล้วพี่น้องถ้ากินข้าวซ้ำเนาะเดี๋ยวสิไปสู่ไอ้ดีมสาวลาวสิบแปดเนาะพี่น้องมาเบิ่งราคาก๋วยเตี๋ยวถ้วยสิบพันกีบเนาะมันสิได้หลายอยู่บ่พี่น้องอยู่ไทยมันก็น่าสิฮ้องก๋วยเตี๋ยวแม่นบ่พี่น้องอยู่ลาวจะเอิ้นข้าวเปียกเนาะข้าวเปียกเส้นข้าวเปียกมันสิมีแบบเออมันสิแบ่งประเภทว่าข้าวเปียกเส้นข้าวเปียกข้าวพี่น้องข้าวคือข้าวข้าวข้าวสารข้าวจ้าวนะพี่น้องข้าวเปียกข้าวน่ะจะเอิ้นแนวนั้นเนาะแต่ว่าข้าวเปียกเส้นนี่ก็จะเป็นเส้นเส้นค่ะแบบเออเส้นพวกเส้นเผลอเส้นหมี่อิหยังเนาะพี่น้อง ปะเดี๋ยวไปสู่ไอ้ดีมเนาะเนาะตอนนี้ก็มาฮอดร้านข้าวเปียกร้านในบ้านเนาะแล้วก็เอาแล่เดี๋ยวลงไปเบียน่ะ
กินมานั่งดีพี่เอียงมานั่งดีพี่
<laughs> ดื้อนะ
มานั่งพี่
นั่งลงนะเจ้า ร้านข้าวเปียกในบ้านเนาะพี่น้องร้านใกล้ๆเองดอกหัดขี่รถมา <laughs> ได้หาลาวร้านอยู่ในชนบทก็ประมาณนี้แหละพี่น้องอะแซ่บนะแซ่บแซ่บ
นั่งอยู่หนาวหมุมอ่อนมึงไหนอิงเด้อ
หมุมลงแถวด้านหนาหมุมอยู่อะ
ให้ไปไว้เบิ่งคนใหญ่ยิงแขนด้วยเอียงยิงยิงเออแขวก็กินขนมละ
ยิงแขวเด้อ นางถาพี่น้อง
โอ้ยนอนถาละสอิง
สบายดี เอฟ ซี นะ
ทุญ่ะอันอยากกินขนมนะ
ถูจานแล้ว ถูจานแล้วถูจานสวย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ไปไหวทุจาก่อน
ถูจากัน
ทุจ้ามึงดูคนตาน้องงอๆหน่อยคนตาอิงนะ
คนตายคนขิวว่ามีคือเก่าแล้ว
อันนี้รับตารับตาด้วย
รับตา
รับตาด้วยให้ขึ้นนอนนะเดี๋ยวรับตาด้วย
รับตา
รับเดี๋ยวนี้
นางขาพี่น้องคนในหาดบ่ทำบ่หลายประมาณบ่ายหนึ่งบ่ายสองหมดแล้วเขาโหมาอันนี้อ่อนสั่งเป็น
โอ้อ่อนบอกพริกนั่นล่ะ
ข้าวเปียกข้าวเปียกน้ำใสเนาะของเสอิงเนาะ
อ่อนแม่นบอกพริก
อ่อนสั่งร่อนน้ำตก
งาม
ก็ถ้วยสิบพันคือกันพี่น้องข้าวเปียกไหนถ้วยเจ็ดแปดพันเนี่ยมั้งสดิมเอาเด้สดิมเอาข้าวเปียกน้ำตกเนาะ
เอออิงมานอนนี่พี่
สอิงก็กินถ้วยหนึ่งค่ะบ่ได้สิกินเบิดอยู่วะ
อาทีม เออเป็นคนเก็บขี้เหงื่อละอาทีมกุ้งเด้อพี่น้อง
สอิงน่ะเปลี่ยนพี่น้องสดิมเด้สอิงเปลี่ยนเอาแต่มี
เอามาแม่ของดีมดีมเป็นคนซื้อนั่นน่ะมาโหลด
ใช่บะ
เอามาแม่ดีมเป็นคนซื้อนะจ่ายมาเลย
ใบละพันกีบ
เอามาให้ดีมกินแน่ให้ เอฟ ซี หิวขาวอ่ะจ้ะนะ เอีย ปรุงก็ได้จ้า
พี่น้องของอ่อน อันนี้ข้าวเปียกน้ำตก
มือไปงมป่าหลังหน้าซองหลอด
เอ้ยบ่แม่นข้าวเปียกน้ำตกแล้วเนาะหลอดน้ำตก หลอดน้ำตกพี่น้องถ้วยสิบพันกีบ
อ่ะอันนี้นะ
อันนี้ก็
มือไปงมป่านะอัน หลังหน้าซ้อมหลอดเนี่ยอันนี้
เล็บยังดำอยู่พี่น้อง
อืม
อันนี้ข้าวเปียกเนาะ
เป็นน้ำตกจ้ะ
ถ้วยสิบพันกีบ
เฮ้ยอีหลานเหรอ
เออ สะอิงกินตกมี
อืมไม่เอาอยู่พี่ พี่ไปนั่งเทียงมาผีมาผีไว้
ไฟดีปรุงอะ
ตาสีลาแบบพี่น้องเอ้ยมันแบบเบิ่งประกวดนางงาม
มันลมๆเป็นอย่างนอน
ตาสีลาแบบนอนตีสามโอเค
แอนซิรี
เสียลาเนี่ยมันคือเนี่ย เสียลาได้มันคือเนี่ย
เสีย ไทยลาวแล้วก็ อ่า อินเดีย
ดิมมา
อินเดียก็งาม
อินโดนีเซีย ลาวไทยปารากวัย <laughs> รายการ
อันนี้ก็สะอิง อ่านี่ มาเลยเอาพักออกหากันได้ไหม
เอาไม่ให้ดิมกินนั่นดิสินนะเอียง อายกินนะ แต่อิงกำลังสิกินเนาะ
เมื่อเอื้อจะเอานี่เอาเอาพักออกหานี่บ้างเอาออกบ่พักนี่
โตกับ โตกับจะสิใส่ให้น้องแทมอิดกับบ่เอาออก <laughs> หายซักเกมทางผัดว่าอาใส่
เดี๋ยวคิดว่ามันสิจะกินอยู่พักน่ะ
ไม่สิกิน มันก็เลือกเอา
มันบ่ใหญ่เดี๋ยวบ่กินพัก
แม่เขียนแล้วนะหิวแห้งแล้วหนาวมอง ดินแต่กินดินตื่นซะมา เบิ่งไว้ได้อิงมาตัวใหญ่นะ บัดอิงใหญ่อุ้ยอิงตัวอิงหน่อยยังเหมือน เด็ก สายตา เฮ้อเอ้ยอย่าเฮ็ดไม่จิ้มแขวเอาไว้ล่ะ ไว้หน่อยจิ้มจิ้มแขว เออ เออ
ลำบากกูเนาะ
เอื่อยแล้วบอกว่าภาษาแต่แหลกกระจบ
มันหัวมันสิกินมันอยากให้กินผักกันหยา
นะพี่น้องพัก ของดีมเปิดประเด้อประเด้อประเด้อ อืม อืม
รอเธออิง
กินกินกิน
ที่อ่อนแล้วบัด
หอนเด้อหอนเด้อ
เป่าก่อน
เป่าก่อน
เป่าเนี่ย
ให้มันเย็นก่อนล่ะ
ให้มันเย็นๆก่อน
อ่อนกำลังปรุงเนาะ
ไทยบ่อ่ะเอาปรุงเอาใส่น้ำตาลน้อยหนึ่งเด้อ เออ
อยากปรุงคือกันนะ
น้อยหนึ่งเด้อ
น้อยหนึ่ง
พ่อร้ายโพดเลยนะ แล้วแต่ละ
ไม่ค่อยละ จะใส่เรื่องพริกนะ
มาพริกเผ็ดเผ็ด ใส่บ่สะ ใส่บ่น้อยหนึ่ง
สิใส่น้องเฟส
ใส่บ่น้อยหนึ่ง ว่าเออเอออ่ะ
พอแล้วไม่ต้องปรุงดอกอิงนะ
ปรุงบัดนี้มันนัวของอีหลานนะ
บ่พอใจยังอยากปรุงอีก
แซ่บๆชิมดูชิมดูชิมดู แดงแป๊ด ของอิงเออของอิง
อื อ่ะกินแล้ว
อ่ะกินกันเลย พอน
พอเปีย ห่อนมาละ
สดีไม่ได้พี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ
สี่พันเก็บกับสี่สิบบาท
เอาซื้อ
สามสิบบาทมาเออเงินแม่ได้เงินบาทเงินบาทคือสบ สามสิบบาทนะพี่น้อง อันนี้ของอ่อนเป็นอืมเป็นเสร็จร่อน
มันก็ซื้อ
ทีมค่าทีมแล้ว
เพชรน้ำหมัก คือสิเพชรคือไปช่างพี่
ของอีอ่อนนะเพชร อืม
อืม อืม อืม
ค่ายเอาตัวไปกินมาจ้ะ เจอมาเด้อ กินโลด
ไม่ให้กินเลย อันนี้กินหมัก
อืมเอาไป ซีมากินกับสี
เบื้องที่อ่ะ อืมเจ้าของเสียเว้ย ขอขอบใจด้วย อืม ขอขอบใจดีจ้ะ
อันนี้จ้ะ กินได้ไหม
แล้วมันกำลังกินเนาะ เอาตัวงอกมาให้เอื้อยเพื่อนเนาะเอื้อยเลยเป็นคนพิษบอกว่าไม่ใช่แต่แหละ เอาเอิญ เพชรทางในห้องอ่อน เขาอิงกับกินมาซะเองบ่ แสบเอง <laughs> ถ้ากิน เผ็ดบ่อ่ะ
อืม
สดน้ำน้ำไม่เผ็ดนะ อืม อืมเผ็ดเผ็ด
บะ
แล้วมันกินเผ็ดฮะ กินของอิงบ่ อ่ะกินดูเอง กินใบเมดดอกกินน้อยเดียวเฉย
เกียงตับแดงเอาแปดอยู่
โอ้ตลาด
ถ้าอิงอ่ะอิงก็แลมมากกันเนี่ย อิงก็แลมมากซื้อกระแลมอีก ของไทยมาเบิ่งดู
อืม
ของไทยช็อกโกแลตซีดอ่ะ
ให้อ่อนเครื่องปรุงก่อน
คือยังนอนแล้วกันเบิ่งแนมแนมดู ตอนนี้ก็มาแล้วเราเสืออิงไปนำนะซ้อสอข้าหนึ่งก็อยากกินกะแลม ซื้อกะแลมมาเพิ่นกะแลมส่วนหลายอยู่แล้วเขาจะจะขายของไทยอะส่วนหลายเลยแหละพี่น้องส่วนหลายจะเป็นของไทยเนาะพี่น้องเนาะ กะแลมซื้อกะแลมแล้วก็ กินข้าวเปียกมื้อนี้พาน้องสาวอิงอิงไปนำไปกินกับสาวดีมกะแลมอ่ะกะแลมนะจอกละห้าเออจอกละหก หกพันก็ประมาณยี่สิบบาทเนี่ยเพราะว่าเงินบาทเกินช่วงนี้เนาะแล้วก็ มีอันละสิบพันก็ประมาณสามสิบหรือสี่สิบบาทนี่ประมาณนี้พี่น้องกับส่วนข้าวเปียกนะพี่น้องเพราะว่ารายเฮาไล่ตามเงินบาทเนาะเพราะว่าช่วงนี้เงินบาทขึ้นเฮาไล่ถ้วยอ่าละสามสิบบาทพี่น้องข้าวเปียกนะ ข้าวเปียกถ้วยสามสิบบาทพอกินแต่อ่อนมากินเดี๋ยวโอ้ยถ้วยหนึงคือแบบจุกเลยเนาะพี่น้องส่วนอ่อนนะปรุงนั่นแหละกับเผ็ดเผ็ดส่วนถ้าดีเพิ่นจะกินบ่เผ็ดพี่น้องอันนี้ก็หลังจากกินแล้วก็แยกย้ายมาเฮือนไผเฮือนมันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ออนก็ฝากไว้เท่านี้เนาะพี่น้องถ้ามาก็อย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์กำลังใจออนเด้อพี่น้องเพื่อมีกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย